พี่น้องครับ เช้าวันนี้สบายดีไหมครับ สบายดีเนาะ พี่น้อง เชื่อไหมครับว่าการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเรานั้น เราจำเป็นต้องมีการสื่อสารกับผู้คนที่อยู่รอบข้างเรา อยู่ตลอดเวลา องค์ประกอบสำคัญประการหนึ่งที่ ทำให้เราประสบสำเร็จก็คือการพูด และการพูดนั้น มีบ่อยครั้ง ที่ทำให้เราประสบผลสำเร็จ และก็ตรงกันข้ามมีบ่อยครั้งเช่นกันที่ ประสบความล้มเหลว จากการพูด นะครับนั่น เห็นแสดงว่าการพูดนั้นสำคัญแต่น้อยคนที่จะตระหนักถึงเรื่องของการพูด ลิ้นของเราเป็นอวัยวะที่เล็กก็จริงแต่ สามารถกำหนดเส้นทางชีวิต ของเราได้ ครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันในเรื่องของ ความสำคัญของลิ้น วิธีการควบคุมลิ้นและก็ผลดีของการควบคุมลิ้น เรามาดูอย่างแรกกันเลยนะครับความสำคัญของลิ้น นะครับ ในพระธรรม สุภาษิตบทที่18ข้อ21เวอร์ชัน1971ความว่า ความตายความเป็น อยู่ที่อำนาจของลิ้น และบรรดาผู้ที่รักมันจะกินผลของมัน เอเมน ในพระคัมภีร์เนี่ยเราจะพบว่า เรื่องราวเกี่ยวกับลิ้นนี่มีอยู่มากมาย แต่อำนาจของลิ้นนั้นสามารถให้ทั้งคุณและโทษกับเราได้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน ว่าลิ้นให้คุณเป็นอย่างไร เราไปดูตัวอย่าง ของพระเยซูนะครับ ยอห์นบทที่8ข้อ4ถึง11ผมจะอ่านไม่หมดนะครับ เป็นเรื่องของหญิงล่วงประเวณี นะครับ ในบทนี้ ธรรมจารย์และฟาริสี นะ จับหญิงล่วงประเวณีได้กำลังล่วงประเวณีได้คนหนึ่ง แล้วพามาหาพระเยซู พยายามจะให้พระเยซูตัดสินว่า ตามบทบัญญัติของโมเสสคือจะต้อง ปาด้วยหิน นะด้วยขว้างด้วยหิน ฟาริสีกับธรรมจารย์ถามพระเยซูว่า เคสนี้จะเอายังไง ขว้างด้วยหินเลยไหม พระเยซูทำไงครับ พระเยซูไม่พูด ก้มลงเขียนที่พื้น แต่พระเยซูก็ยังโดนเล้าอยู่นั่นแหละเล้าว่าเอายังไงเรื่องนี้พูดไม่หยุดนะเมื่อกี้ บอกว่าพูดไม่หยุด นะครับพระเยซูก็เลยเงยหน้าขึ้น นะครับแล้วก็พูดว่าไงครับ เมื่อถูกถามมากๆพระเยซูก็เลย บอกว่า ใครในพวกท่าน ไม่มีบาปเชิญเป็นคนแรกที่เอาหินขว้างยิงคนนี้ได้เลย ทำไงครับทยอยหายหนีหายไปทีละคนละคนละคนจนสุดท้าย เหลือหญิงร่วมประเวณีคนเดียวพระเยซูถามว่าไง ถามว่า ไปไหนกันหมดแล้ว แล้วพระเยซูก็เลยประกาศว่าเราไม่เอาโทษของเจ้าเช่นกัน บัดนี้จงไปเถิดและจงละทิ้งวิถีชีวิตที่ไม่ดีนั้นเสีย นี่ครับคำพูดของพระเยซู เป็นคุณไหมครับ เป็นคุณตลอด เป็นคุณตั้งแต่คุยกับฟาริสีแล้วเอาใครไม่มีบาปเชิญ มีไหมใครไม่มีบาปบ้าง นะฮะเชิญเลยนะครับ เรื่องที่สองตัวอย่างที่สองอานาเนียกับสัปฟีรา ปรากฏในพระคัมภีร์กิจการบทที่5ข้อ3ถึง5เป็นตัวอย่างของลิ้นให้โทษ นะครับลิ้นให้โทษเป็นไง อานาเนียในบริบทนี้เป็นไงอานาเนียสัปฟีราขายที่ดินแล้วทำไง เอาเงินส่วนหนึ่งเก็บเป็นของตัวเอง ที่เหลือให้เปโตร นะครับแล้วเปโตรว่าไง เปโตร กล่าวว่าอานาเนียเอ๋ย เหตุใดซาตานจึงครอบงำใจของท่าน จนท่านมุสาต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมอ่านไม่หมดครับอ่านบางตอน ข้ามไปเลย ท่าน มิได้มุสาต่อมนุษย์แต่มุสาต่อพระเจ้า นะครับ มีตัวอย่าง ของลิ้นให้โทษ นะครับลิ้นให้โทษ มุสาต่อพระเจ้าเลยนะครับ และในบริบทนี้อานาเนียเป็นไง พอได้ฟังคำนี้ล้มลงสิ้นใจตายเลย เพราะอะไร ลิ้นมุสา นะครับ นี่แหละอวัยวะเพียงเล็กๆเราเห็นแล้วว่ามันสำคัญขนาดไหน เราเห็นแล้วว่าลิ้นมีความสำคัญ แต่เราจะควบคุมมันได้ยังไง ไปดูกันว่าเราจะควบคุมมันได้ยังไง วิธีที่เราจะควบคุมนะครับ สิ่งแรก ก็คือ ถ้าเราถูกกระทำคือคนอื่นให้ร้ายเรา สิ่งแรกคือเราพึ่งพาพระเจ้า นะครับ ในโรมบทที่12ข้อ18 19นะครับ นิ่งเสียแล้วฝากไว้กับพระเจ้า การนั้นพระเจ้าจะเป็นผู้ ตอบสนองเอง นะครับ สิ่งที่สอง ที่เราควรจะทำในการควบคุมลิ้นคือ อวยพรแก่ผู้ที่แช่งเรา ตรงกันข้ามเราต้องไม่แช่งผู้อื่นด้วยนะ เราไม่ต้องไม่แช่งด้วย นะครับ พึ่งพาพระเจ้า นะครับ อย่างที่สาม ไม่มุสาเห็นไหมครับเมื่อกี้ลิ้นมุสาเป็นไง ลิ้นให้โทษนะครับเราจะไม่เอาคำสกปรก คำมุสาออกจากปากเราเลย นะครับ มุสาเป็นไงพูดไม่จริง พูดไม่หมด ไม่ทำตามสิ่งที่พูดและเป็นพยานเท็จเห็นไหมครับคำมุสา นะครับ สามแล้วนะครับเราไม่แช่งด่าเราไม่มุสาเพราะอะไรทราบไหมครับ ในพระคัมภีร์เขียนไว้ชัดเจนว่ามารเป็นพ่อแห่งการมุสา ถ้าเรามุสาเป็นครับ เป็นลูกของมาร เป็นลูกของมาร พระเยซู เกลียดมาก1 ใน 7ที่รังเกียจนะครับ คือหนึ่งในนั้นคือมุสา ไปอ่านดูได้นะครับในพระธรรมสุภาษิตบทที่6ข้อ16ถึง19ผมจะไม่อ่านนะครับ และก็ สิ่งหนึ่งที่เราจะควบคุมลิ้นนะอีกสิ่งหนึ่งที่จะฝากไว้นะครับ เราต้องไม่ให้คำสกปรกหยาบคายออกจากปากของเรา นะครับจะต้องไม่ออกเด็ดขาดในพระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่4 29นะครับเขียนไว้ชัดเจน อย่าให้คำหยาบคายออกจากปากของท่านเลยแต่จงกล่าวคำที่ดีและเป็นประโยชน์ให้เหมาะสมกับความต้องการเพื่อจะได้เป็นคุณแก่ผู้ได้ยินและได้ฟัง เห็นไหมครับ เราได้ดูวิธีควบคุมลิ้นบางส่วนไปแล้ว รู้วิธีของรู้ความสำคัญของลิ้นแล้วเราไปดูผลของมันนะครับว่าผลมันจะเป็นยังไง นะครับ ผลของการควบคุมลิ้น ครับ หนึ่ง นำการรักษามาให้เรา ไปดูได้ในสุภาษิตบทที่12ข้อ18มีบางคนที่คำพูดพร่อยๆของเขาเหมือนดาบแทงแต่ลิ้นของนักปราชญ์นำการรักษามาให้ นำการรักษามาให้นะครับ สองผลของการควบคุมลิ้นนะครับคือทำให้เราพ้นโทษ ไปดูในมัทธิวบทที่12ข้อ37ไปอ่านดูเองนะครับจดทันหรือเปล่า ข้อ3เป็นคุณนะครับ ในเอเฟซัสบทที่4ข้อ29เขียนไว้ชัดเจน นะครับ สุดท้าย ผลของมันกำหนดเส้นทางชีวิตของเราได้ เห็นไหมครับสำคัญมากตรงนี้ พี่น้องครับ ถ้าผู้ใดมิได้ทำผิดทางวาจานะครับ ผู้นั้นก็ถือเป็นคนดีรอบคอบแล้ว นะครับและสามารถควบคุมทั้งตัวได้ด้วย เหมือนบางเหียนเห็นไหมครับควบคุมม้า หางเสือเป็นไงควบคุมเรือ ลิ้นก็เหมือนกันนะครับควบคุมได้ ความสำคัญของลิ้นวิธีควบคุมลิ้นและผลดีของการควบคุมลิ้นนั้นเรา คร่าวๆมาแล้วนะครับ ได้ทราบกันมาบ้างแล้วทีนี้ หากเราเคยทำผิดพลาดทางคำพูด ใช้ลิ้นของเราในการแช่งด่ามนุษย์ หรือตนเองก็ตาม ถึงเวลาแล้วที่เราจะสารภาพต่อพระเจ้า จากนั้นให้เปลี่ยนความคิดคำพูดและการกระทำเสียใหม่ ความคิดการพูดของเรานะไม่ต้องไปเปลี่ยนคนอื่น โดยใช้ลิ้นบอกเล่า ถึงความชอบธรรมของพระเจ้า และสรรเสริญพระองค์สำหรับสิ่งที่ พระองค์ทรงกระทำเพื่อเราให้เราอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ในวันนี้ลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับเส้นทางชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ที่พระเยซูได้เสด็จมาเพื่อประทานแด่ลูก ลูกขอถวายลิ้นอวัยวะเล็กๆนี้เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์ และเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ลิ้นของลูกจะบอกเล่าถึงความชอบธรรมของพระองค์ จะสรรเสริญพระองค์วันอย่างค่ำ ขอพระองค์ทรงตั้งยามเฝ้าปากของข้าพระองค์ ขอรักษาประตูริมฝีปากของข้าพระองค์ ลูกขอสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ขอบคุณครับพี่น้อง